กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสพา FC ทุกท่านมาติดตามความฝันของคุณยายหล่าในโค้งสุดท้าย ได้ยินข่าวมาว่ามีคนมาฮ้องบอกเลข แต่ว่าจะเป็นเลขตัวใดนั้นเราต้องไปติดตามสอบถาม ความฝันและตัวเลขเด็ดๆกับยายหล่ากันเลยค่ะว่า งวดนี้ยายหล่าได้เลขเด็ดตัวใดมาฝาก FC จะโดนอกโดนใจ FC บ่นั่นไปรับฟังกันเลยค่ะ
ว่าจังไดก็คุณยายฝันว่าผู้ใดก็มาอุ้ม
ฝันว่าเขาว่าจะไปแต่บ่หูเขา
บ่ที่คนอุ้มข้ามน้ำไปน้ำน่ะแม่
อุ้มข้ามน้ำไอ้น้องนั่นนะอุ้มข้ามน้ำดานลูกไม่ถุยคักๆพ่อคมนี่ล่ะ
เป็นลูกเป็นหลานบอกคุณยาย โอ้หลานชาย สิอุ้มลงไปหาโชคหาลาภไปหาตัวเลขบ่หรือไปหาพญานาค
ไปหาโศกหาลาบหรือสิไปไสล่ะนั่นสิบ้าอ้ามข้ามน้ำไม่ไงไปว่าไรจะอุ้มข้ามน้ำ
คนว่า
เพิ่นว่า
ก็เลยอุ้มไปเลย
ได้อุ้มไปจะกลับมาย่ำไหนล่ะก็บ่ฮู้
ครับ
เนาะ
ก็ได้กลับมาอยู่แม่นบอกคุณยาย
กลับมาอยู่บ่
กลับมาตัวจังตื่นบ่กลับมามันก็ไปเด้อทนตัว กลับมาจังตื่น
เอาว่ากลับมาคนทั้งคืนได้บ่ครับ
แต่ว่ากลับมายากเนาะคุณยายเนาะ
บ่กลับมาก็จะมาสิ บ่ไปเลย
ไม่เลย
บัดนี้ฝันอีกคืนนึงว่าจังไดก่อคุณยายบัดนี้
คืนนี้ละ
คืนนี่คืนมาคืนนั่นบ่ครับฝันมาคืน
คืนนี้ละ
คืนที่ผ่านมานี่เนาะครับเนาะ
คืนนี้ละ
ฝันว่าจังไดบัดนี้คุณยายเมื่อคืนฝันว่าจังได
คืนฝันว่า06 04เด้อ
0604
เขาว่า06 04เด้อเขาว่าจังซี่
เป็นผู้ชายหรือแม่หญิงมาบอกคุณยาย
บ่ฮู้คนจะเป็นผู้ใดล่ะเป็นผู้บอก บ่ฮู้คน
อืม
บอก06กับ04
06กับ04ว่าจันเป็นโตบาด
โต
เป็นตัวเลยบัดนี้มาแม่ครับท่านผู้ชม
โอ้เป็นโตเลย
เป็นโตเลยบาดนี้
บอกเป็นโตเลยเนาะครับเนาะตัวนี้
จักสิ ไปจังไหนล่ะจักสิแม่นโตหรือสิแม่นเพิ่น
ครับ
อายุคุณยายลานี่หลายปานใดก็ครับผม
85
85 ปี
85 ปี
จังว่า85นี่ว่าสิซื้อ85ฝันว่าเขาอุ้มไปเขาก็มาหอมแก้มมัน
อุ้มไป หอมแก้ม
โอ
นะ
้
หอมแก้มน้ำ
อุ้มไปแล้วเพิ่นหอมแก้มน้ำ
หอมแก้มน้ำ
โอ้ แต่ว่าหันแม่นหลานชายเจ้าของ
หลานชาย
หลานละ
อุ้มข้ามน้ำปกติเขาหอมแก้ม
ลูกพ่อคมนี่ล่ะ
หลานชายหอมแก้มบ่
อุ้มไปจากมาหอมแก้มนำ
แต่ว่าที่เขาบอก0604 นี่บ่ฮู้จักตัว
ใบ 06 04มันเคยมาหูจักคนบอก
บ่รู้จักคนผู้เฒ่าอยู่บ่ครับ
บ่เท่าซ้ำกลางนี่ล่ะ
กำกลางเนาะครับมา
เป็น
ห้องบอกเลยบ่ครับคือจังได
ห้องแล้วอยู่น้ำกันนั่นแหล้วอยู่น้ำกันกับเขาเขาก็บอก
โอ้เขาบอกเลย
ผู้ชายหรือแม่หญิงก่อคุณยาย
นี่สิจะเป็นผู้ชายนี่ล่ะบอก
ผู้ชายโอ้
โอ
ผู้ชาย้
เสียงผู้ชายก็มาบอก
บ่เป็นผู้หญิง
ผู้ชายมาบอกเลย
เลย
ผู้ชายมาบอก
0604ได้ยายว่าติบ่
06 04เด้อเขาว่าเพิ่นว่าจังซี
โอ้เพิ่นเห็นว่าคุณยายมักทางนี้เพิ่นก็มาบอกเนาะ
่ บ้านทุกข์กับว่าจากเขาจังมาบอก
ตัวแม่
ยายแล้วถูกที่บอกยายก็น่า
บอกเลยคือโยมคำเนาะคือเนาะ
คอยว่าก็ว่ามาบอกในทอนบอกเป็นโตเป็นตนอาจจะแปลบอกมาให้แปลให้ปืนมันแปลบ่ได้ดอกก็ว่าหูหนาตาตันมันบ่จักก็ว่าจัง
ได้ก็จมอยู่เรื่อยอยู่แม่นบ่
จมมันเดียวมันถูก
อ๋อ
มาบอกยายเนี่ยถ้ายายเกิดมายายบ่ทันเคยเห็นเด็กบ่ทันเคยเห็นได้เงินแสนเงินด่านน้ำบานเพิ่นจักเทื่อท่านก็ท่านไปอยู่เงินทองก็ท่านอยู่ก็บ่เห็นอิหยังจักเทื่อก็ว่า
บุญศีลจินทานที่เฮ็ดอยู่แต่เป็นหยังถึงบ่เห็นโชค่ลาภแน่เนาะแม่นบ่คุณยาย
เฮ็ดอยู บ่เห็น ทางบ่เห็นโศกจักเทื่อเนาะว่าซั่น
จมอยู่เรื่อยแม่นบ่ โอ้เมื่อคืนนี่มาเลยแม่นบ่เป็นเสียงมาเลย
เพื่อนมาบอกเลยบ่ครับมาขึ้นมาบอกเลยบ่
โอ้มาเป็นโตเลย 06 04ด้วยดอกว่าก็
คล้ายๆว่าคนนั่งใกล้กันจังสิบอกคุณยายหรือว่ายางมันจะนำทางแล้วมาห้อง
โอ้
ย่างจักย่างมาแต่ไสล่ะอยู่นำกันนี่นำกันบ่ได้ฮ้องเว้าซื่อๆนี่ล่ะบอกซื่อๆนี่ล่ะ
บอก ห้องใส่เลยแม่นบ่ บ่ได้ห้องแต่เพิ่นบอก 06 04เด้อคุณยายเพิ่นว่า
อยู่นำกันนี่ล่ะ
อยู่กันเลย
คุณยายมักบ่ล่ะ06กับ 04หรือมักแต่อายุเจ้าของ
มักอยู่ มักคือกันอายุก็มักอยู่65โอ้ย85
ทางอายุนำ 85 ปี 85ปีครับ
85 ปีครับท่านผู้ชม
85 ปีครับ
โอ้ยใช่ป่ะ65
ตัวโทนหลายครับ
แต่ว่าคุณยายยังความจำดีอยู่เลยครับท่านผู้ชมว่าผิดฝ่าแก้ปั๊บเลยบางคนนี่ว่าผิดจะว่าล่วงไปเลยได้ครับท่านผู้ชมแต่คุณยายลาหูจักว่าเจ้าของว่าผิดอยู่ว่า65ว่าเป็น85เนาะ
รถอยู่ย่ายแล้วไหน
หาครับผมตัวเลขนี่แน่นอนเนาะคุณยายเนาะได้ยินเสียงชัดเจนเลยว่าเพิ่นห้องบอก
ตัวเลขนี่แหละเป็นโตเลยเป็นโตเลยเป็นโตเด็กเลย
04 06ครับท่านผู้ชมที่มีผู้ชายมาบอกแต่บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใด
ล่ะบ่ฮู้ว่าจะเป็นผู้ใด
ครับแต่ว่าคุณยายว่าอายุเจ้าของก็มัก 85ก็จะซื้อไว้ถึง85ซื้อถึง
มักอยู่ แต่เก่ามันคนมามักมานี่มันเคยออกนะ
โอ้ขันจะเก้านี่แม่นบอกคุณยาย
คนมามักแต่เก่านะมันเคยออก คนมามักมาหอมมาอีหยังจังสินะ
คนมาหักมาหอมเฮานี่มักจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกกี่ดีแม่นบอกคุณยาย
แม่นอยู่
เนาะ ครับผมนะอ้าวขอบคุณหลายๆครับคุณยายขอบคุณหลายๆครับขอให้คุณยายอยู่มั่นขอยืนเด้ออยู่เป็นจัก 120 ปีเด้อให้ลำๆได้รวยให้ถือ3ตัวงวดนี้
จ้า จ้าจ้า จ้า จ้า
แม่นซื้อ2ตัวก็ขอให้เข้า3ตัว
จ้า
<laughs> นะครับท่านผู้ชมตัวเลขที่มีอยู่3ชุดครับท่านผู้ชม
อืม
มีอายุของคุณยายก็คือ85ปีเรามีผู้ชายมาห้องบอกคุณยายก็คือ04กับ06ท่านผู้ชมมักตัวเลขชุดใดก็ลองเอาสมุดปากกามาเตรียมจดเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้เอมี่ของเราเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้ จดไว้เบิ่งหรือว่าแคปหน้าจอเป็นกับแคปไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณยายขอบคุณหลายครับ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะสุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของความฝันของคุณยายหล่าให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่ง ซึ่งคุณยายหล่าว่ามีผู้ชายมาบอกให้ซื้อเอาเลข 0406 ส่วนอายุของคุณยายหล่าก็คือ 85 ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมช่องไอสตาร์ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อค่ะ สุดท้ายแอดมินมีของดีมาฝากสีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ ไปรับฟังพร้อมๆกันจากปากปู่ ไปกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา